สวัสดีครับผม ICEPOON I.P
สวัสดีค่ะวันนี้ โอ้โห สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับช่อง
สวัสดีครับผม ไอปูน
IP
วันนี้จะมาแข่งเกมสนุกกับไอซ์นะครับผมใครแพ้โดนลงโทษโดย
กินมะนาว
นี่นะครับ ใครแพ้ก็ต้องกินมะนาว หมดลูกหนึ่งนะครับผม โหดโหด
นี่นะคะ เกมสนุก
เราจะมาแข่งเกมสนุกเล่นนะครับเกม8ภูนะครับหรือเปล่าวะ
ที่เราจะมาเล่น ใครโดนแพ้
ชื่อ เกมสนุกหรือเกมทุเรียน8ภู นี่ก็อยู่ในเกมกันแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะ ให้ไอซ์ยิงก่อนเลยนะครับ
ลูกแรกยังไม่เข้าเลย
เขาเคยไปแข่งสนุกตอนป.3
อย่าไปเชื่อนะคะเขาขี้โม้
อันดับหนึ่ง ตอนนี้ตาผมแล้วนะครับผม ไอซ์ยิงเข้าไปหนึ่งลูก
จะไม่ยอมกินมะนาวแล้วนะคะ
ไอซ์ยิงเข้าไปหนึ่งลูกแล้วนะครับ
โอ้โห
ตอนนี้ผมได้2แต้ม
อ่อยให้เฉยๆค่ะ พอดีอยากกินมะนาวค่ะ
ผมได้2แต้มรวดนะ ตอนนี้เล็งอยู่นะครับผมมันเล็งยากมากเลย นี่ครับผมก็ยิงเกือบเข้านะครับอีกนิดเดียว
เฮ้ยต้องยิงสีอะไรวะ
อ้าว
ยังไง โอ้โห ก็ไม่อยากจะโม้อ่ะใกล้ๆยิงไม่เข้าเลยอ่ะ
เดี๋ยวผมจะโชว์สเต็ปเทพให้ดูนะครับ
อย่าไปเชื่อนะคะ เขาขี้โม้
คนโหดอะ
เขาชอบขี้โม้ค่ะทุกคนอย่าไปเชื่อ
คนโหดอะ นี่นะครับผม ไปแล้วครับโอ้โหไปแล้วครับ ผมยิง
ได้กินบักนาวคักๆครับวันนี้
<laughs> ตกราวเนาะ ผมได้3แต้มแล้ว
ไม่ต้องตัดเลยตกราวอะ สวยมากขอบคุณที่ยิงให้
ผมยิงของไอซ์ ตกไปหนึ่งลูก จะยิงของตัวเองแต่ของไอซ์ตกนะครับ
บอกแล้วค่ะว่าเขากระจอก โอ้ยังบอกเขาจะรู้อยู่ไหม อ่อยให้เฉยๆค่ะอยากกินมะนาว
เหรอ เนี่ยแหละของผมจบ ลุมเลย เบาๆพอพี่
ดูหน้าเขาไว้นะครับเขาหมดหลายหลุมแล้วค่ะ
ลุมอะไร
หลุมสนุก
อ๋อ นึกว่าลุมอะไร
เนี่ยเขาเข้าก็ไม่อยากจะโม้เท่าไหร่นะ
ใครเยอะกว่าให้ดูแต้ม ไอ้เพิ่งได้2แต้มยิงเข้า2ลูกเอง
ปล่อยให้
เหรอ ไม่ใช่ยิงไม่เข้าเหรอ
ใช่แล้ว อยากกินมะนาวอ่ะพอดีขาดวิตามินซีมานานแล้วทุกคน ก็อยากกินเตรียมใจไว้
ผมเล็งครับต้องใช้เวลาในการเล็ง เพราะมันเล็งยากมาก ยิงไม่เข้านะครับผม
เดี๋ยวดู
ยิงวืด
อะไรคือยิงวืด
เนาะก็ยิงไม่โดนไง
ดูนะคุณ พอดีเป๊ะเลย
โอ้โห
นี่เอา
พอดีเป๊ะครับผม
โอ้ลูกสีขาวลงนะทุกคน
พอดีเป๊ะเลยครับ
ใครผลักมือวะเนี่ยปูนผลักมือนะทุกคน
เอ้าใส่ร้าย
ไม่ได้ใส่ร้ายนะ
ใส่ร้ายป้ายสี
ยังไม่ได้ป้ายสีเลย
ใส่ร้ายป้ายยา ผมยิงเข้าอีกแล้วนะครับเดี๋ยวจะโตหมดโต๊ะ
ก็อยากกินมะนาวก็ไม่ได้โม้เท่าไหร่เนี่ย
ผมจะยิงให้หมดโต๊ะเลยนะครับผม อุ้ย
นี่แหละ
เหมือนจะ
คน
ไม่เข้านะครับผม
ว่าเอ้ยไม่ใช่
คนบอก
<laughs> เอ้ยมันต้องไปทางไหนวะ โอ้โห เอาซะไม่เหลือเลย นี่นะคุณดูปึ๊บโอ้โห
โอ้โห
อ้าว ไปตีลูกเขาเขาซื้อเนาะ
ไอ้ยิงของผมเข้าไป1ลูกนะครับ
ก็อยากกินมะนาวอ่ะทำไมหรอ
ไอ้ได้กินแน่แหละลูกสีดำตกอ่ะ
ก็อยากกินมะนาว เปรี้ยวปาก
เปรี้ยวตีน
โอ้แรงไงเนี่ย
นี่ครับเป็นการคำนวณแล้วนะครับว่า
จะไม่ลง
จะยิง
<laughs> ดูนะคุณ ตอนนี้ยิงยากมากเลยเขาทำอะไรไว้ก็ไม่รู้ อุ้ย
โอ้โห
อุ้ย
โคตรโหดอะยิงทีเดียว2ลูก
โอ้โห โอ้โห
แต่ เป็นของลูกของผมทั้งสองเลยนะครับ
ยิงให้แต่ปูนนะคะทุกคน
ผมเหลือลูกเดียวครับผม
เนี่ยคนยิงให้เพราะว่าอยากกินมะนาวค่ะเลยยิงให้ปูน
ด้วยความที่เป็นลูกผู้ชายนะครับลูกสุดท้ายนี่ผมก็จะ ตั้งใจยิงให้เข้าเลยเนี่ย
ไม่มีความเป็นลูกผู้ชายเลย
โอ้โห
สวยมากลูกขาวเข้า
ยิงไม่เข้าแถมลูกขาวตกไปด้วย
โอ้ครับ นะโมพุทธายะปิ้วโอ้โหไม่เข้าอ่อยให้
ตอนนี้แหละครับผมเอาจริงแล้วผมจะปิดเกมให้เร็วที่สุดนะครับ
ก็อยากกินมะนาวอ่ะทำไมหรอ
เดี๋ยวมะนาวมันจะอืดนะครับมะนาวอืดได้ไหมวะ
ปักหน้าบานในอืด
อุ้ย โอ้
โอ้บอกแล้วว่าไม่เข้า
เสียชื่อเสียงหมดเลยครับ ไม่อยากจะโม้เท่าไหร่นะครับว่าเคยไปแข่งสนุก
อย่าไปเชื่อนะทุกคนเขาขี้ตัว
เป็นทีมชาติสนุกเลยนะครับ
เขาขี้ตัวค่ะเขาขี้ตัวทุกเรื่องเลยค่ะ
ชาติหน้า
ปาม
ตอนนี้แหละครับผมเอาจริงแล้ว
อยากกินมะนาวอ่ะ
นี่ครับผมจบเกม
ก็แพ้ก็ได้กินมะนาว
ลงโทษไอซ์กันนะครับผม เอาจะเลือกให้ เอานี้เลย นี่นะครับ มะนาว
ทำลายจังเลย
นี่เอาเลย
เกลือก็ไม่มีมะนาวสดๆ
เน้นๆเลยนะครับผม เป็นไงบ้างรสชาติหวานไหมเอาหวานจริงด้วย
หวาน หวาน
พูดตรงกันอีก
กินได้อีกค่ะ
เราจะให้เขากิน1ลูกนะครับ1ลูกมี2ซี่
หวานจริง
ส่วนผมก็ไม่ต้องกินนะครับเพราะว่า ฝีมือผมมันระดับพระกาฬอยู่แล้ว
อ่อยให้เฉยๆค่ะเดี๋ยวเจอ
โอ้โหมือสั่น จะมีแก้มืออีกไหมเนี่ยคลิปหน้า
หวานเจี๊ยบ
จะมีคลิปแก้มือไหม
มีค่ะต้องรอชมนะทุกคน
ใครอยากให้มีคลิปแก้มือคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแล้วก็ใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วก็กดซับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม กดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
กดกระดิ่งติ๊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 ง
ให้ ICEPOON I.P ด้วยนะครับผม
บ๊ายบาย
Ooh, I see this life like a swinging vine, swing my heart across the line. In my face is flashing signs. Seek it out and ye shall find. Old, but I'm not that old. Young, but I'm not that bold. And I don't think the world is sold.